สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกคุณนายตื่นสาย กลีบสลับสีกันนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยนะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ ใช้ริบบิ้น3เส้นนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ดีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้อยู่ที่3สีนะคะ สลับสีกันนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 95 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่1นะ เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะ ทีนี้เราก็จะสานเป็นฐาน6กันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดูทั้ง6เส้นนะ กดๆจับๆให้กระชับเลยนะคะ นี่นะจะได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ เราก็จะมาสานต่อกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนนะคะ เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ถ้าริบบิ้นบิดก็จับให้เข้าที่นะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ เส้นที่3ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะนับริบบิ้นข้าม2เส้นนะคะแล้วพาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นสีเขียวนี่ก่อนเลยนะคะ1 2จับเอาริบบิ้นพาดมา1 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 2จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะตรงตัวดอกเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะได้แบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นสีชมพูนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะหน้าเส้นของเขานะคะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะด้านหน้าเส้นของเขานะ ได้แบบนี้นะคะต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกด้านหน้าเลยนะคะเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งเสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกเลยนะคะ นี่นะตรงเส้นของเขาเองเลยนะคะ ด้านในเลยแบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในกลีบถัดจากเส้นของเขานะคะ เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่าง นี่นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกเลยนะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ในลักษณะนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ 1 2 แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกคุณนายตื่นสาย กลีบสลับสี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ